สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับน้องคนนี้นะ เพราะว่าน้องคนนี้เขาอยากได้ซันต้าผมก็เลยให้ไปแล้ว ผมเนี่ยมีเจม60ผมก็เลยอยากขอน้องเขา น้องครับ พี่ ขอเจมหน่อย ได้ไหม พี่จะ เอาไป ซื้อ ซาน ต้า อีกตัว น้องต้องให้พี่นะ เพราะว่าพี่ไม่มีซันต้าแล้วอ่ะ ขอบคุณครับ น้องชาย ของครับ เอ้ย ขอบคุณ ครับ น้องชาย ผมขอตัวเงินหน่อยครับ น้องเคย ดูช่อง พี่ไหม น้องเคยดูช่องพี่ไหม ถ้าเคยดูเดี๋ยวให้ เคย กดยัง กดยัง ชื่อว่าอะไรอะ <laughs> ชื่อน้องวันนี้ถามว่าชื่อช่องเขาว่าอะไรนะ <laughs> เออ จำได้ปะเนี่ย ใครดูจริงปะเนี่ย ใครดูจริงปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครดูจริงปะเนี่ย เอ้ยจำได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่าจำได้หรือเปล่าคนนี้ เฮ้ยจำได้หรือเปล่าจำได้หรือเปล่า จำได้หรือเปล่าจำได้หรือเปล่า กดจริงหรือเปล่า เออ จริงดูเคยดูจริงไหมเนี่ยเคยดูจริงไหมเนี่ย พี่ให้เวลาอีก10 วิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0แสดงว่าน้องจำไม่ได้นะ โอเคนะ น้องจำไม่ได้นะ ชื่อช่องอะไรเหรอ ชื่อช่องอะไร ชื่อช่องอะไร ถามอีกรอบ งงงงงงง ถ้ากดจริงต้องเห็นนะ ถ้ากดจริงต้องเห็นนะ กดจริงต้องเห็นนะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมยืนงงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่แล้วจำได้จริงหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จำได้จริงหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่แล้ว ไอ้นี่ปลอมไหมเนี่ย น้องช่องอะไรอะไอช่องสีเขียวปะน้องช่องสีเขียวปะ น้องช่องสีเขียวปะ ผมกดติดตามไว้แต่ผมดูอย่างเดียวไม่ได้ดูชื่อ <laughs> น้องทุกคน <laughs> เอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตอบได้จริงไหมเนี่ย แต่ เรียน เองได้ คืออะไรครับ คืออะไร คืออะไรอะ คืออะไรครับ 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 ขึ้นเลยครับ <laughs> แสดงว่าจำไม่ได้เนาะ เออ พี่ไม่ให้นะ ถ้าไม่รู้ชื่ออะจำไม่ได้นะ ไม่ให้นะ ถ้า น้องลงไปดิ <laughs> เรียบร้อย เออ เดี๋ยวพี่ก็จะไปเล่นเกมมังกรแล้วนะ ถ้าใครอยากเข้าตามมาก็เข้าตามได้นะ พี่จะมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงพี่เฉยๆ พี่จะมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงตัวนี้กับสัตว์เลี้ยงตัวนี้นะ ตัวไหนนะ ตัวไหนนะ แต่นี่ขี่ได้นะ อันนี้ขี่ได้แล้ว แต่ยังไม่เจริญเติบโตมากเท่าไหร่เนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครอยากมาเล่นเกมเนี่ย ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ ว่าทุกคนเนี่ยอยากมาเล่น ว่าทุกคนอ่ะ เอ้ย ถ้าใครอยากได้สัตว์ผมตัวไหนก็คอมเมนต์มาได้นะ ผมมีอยู่ประมาณกี่ตัว 16 ตัวนะ FC คนไหนอยากได้ตัวผมก็คอมเมนต์มานะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ